ท่านเฉิน นี่ท่านกำลังคิดอะไรอยู่งั้นหรอ แล้วข้อตกลงที่ข้าเพิ่งพูดไปล่ะ
เอ๊ะ ข้อตกลงอะไร
ก็ที่ข้าจะขอเป็นภรรยาของท่านยังไงล่ะ
อาจจะเฮ้ย เออข้าอิ่มแล้ว วันนี้ข้ามีธุระข้างนอก ข้าไปก่อนนะ
ท่านพี่นะท่านพี่ ท่านจะทำให้มันลำบากทำไมล่ะ ก็แค่พูดสั้นๆว่าไม่ นี่นะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ สักวันเขาจะรู้เอง และถ้าเจ้าไปบอกใบ้เขาแล้วก็ ข้าจะยึดแตงโมของเจ้านะ แค่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา
อาณาจักรสงคราม โอ้ วันนี้ข้าน่าจะพักธุระของเขาเอาไว้ก่อน พรุ่งนี้ก็ถึงเวลาแข่งขันแล้ว ถ้าภารกิจไม่สำเร็จแล้วก็มันจะเป็นปัญหาใหญ่เอาได้ เอ๊ะ นั่นมัน อ๋อ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เจ้านายเทียน ข้าแค่อยากจะไปหาเจ้าอยู่พอดี แต่ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอกันอยู่ที่นี่ บังเอิญจริงๆนะ แล้วคนอื่นๆล่ะ
เอ๊ะ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ไม่ทราบว่าเจ้านามสกุลอะไรหรือ
เอ๊ะ ข้าเอง หลงไง แม่นางเทียน เจ้ารู้จักเขาด้วยหรือ
ข้าไม่รู้ ข้าไม่เคยเจอเขาด้วย
ไม่รู้ เจ้านายเทียน แล้วการแข่งขันล่ะ หา ไอ้เจ้าหน้ามาแรง เจ้ากล้าเผชิญหน้ากับเพื่อนของข้าในทีม การแข่งขันศิลปะการต่อสู้อย่างนั้นเหรอ มันยากมากเกินไปนะที่ข้าจะเอาจริงกับเจ้านะ ว่ายังไงนะ เพื่อนร่วมทีมอย่างนั้นเหรอ นี่เธอไปเข้าร่วมกับคนอื่นตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังทำเสแสร้งไม่รู้จักข้า นี่มันมากเกินไปแล้วนะ เจ้านายเทียน หากท่านเป็นเช่นนี้ ข้าคิดว่าข้ามองท่านผิดไปจริงๆ เจอกันที่งานแข่งละ โว้โว้มันเป็นแค่ขยะบ่มเพาะชั้นแรก ข้าอายจนกว่าจะไปท้าทายมันแล้วเหรอ <laughs> ข้ารู้สึกว่าข้าอยากจะฆ่าไอ้หมอนั่น
<laughs> ทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แถวนี้คนเยอะเกินไปไม่เหมาะกับการสังหาร <laughs>
เจ้านะก็แข็งแกร่งมากอยากจะประลองกับข้าอย่างนั้นเหรอ ไปให้พ้นนะข้าไม่อยากจะเสียเวลากับขยะอย่างเจ้าหรอก นี่เจ้าเรียกข้าว่าขยะอย่างนั้นเหรอ อารมณ์ข้ามันก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนะ ที่เจ้าเรียกคนอื่นว่าขยะ เจ้ามันก็ไม่ต่างไปจากขยะหรอกนะ เอามันเลย เอามันเลย
จัดการเลยลูกพี่เจ้ามันจัดการมันเลย
เออ น่าสนใจ ถ้าเจ้าอยากจะถูกเชือดขนาดนั้น ข้าจะทำให้เจ้าพอใจเอง เอาเลยวัยรุ่นเอาเลย
นั่นใช่โม่ยี่ลูกชายนายกไม่ใช่หรอ เขาขัดแย้งกับชั้นเริ่มต้นชั้นแรกได้อย่างไรกันนะ
เฮ้ยเฮ้ย เจ้าจะสู้กับข้ายังไงล่ะ สู้กันยังไงอย่างนั้นเหรอ ข้าจะเริ่มนับหนึ่งก็แล้วกัน บอย ข้าจะให้ใบหน้าที่เจ้าไม่ต้องการเลยเหรอ อย่ามาโทษข้าทีหลังละเพราะข้าเตือนเจ้าแล้ว 3 1 เอานี่ไปกินซะ เจ้ามันคนที่โกง ที่จริงแล้วไม่ได้พูดว่าศิลปะการต่อสู้ นี่เจ้าลอบโจมตีข้า น่ารังเกียจเกินไปแล้ว แม่ข้ายังไม่เคยตีข้าแบบนี้เลย ใครบอกให้เจ้ามันโง่เองล่ะ ข้าบอกว่านับหนึ่งไม่ใช่สาม
ฮะผู้ชายคนนั้นเป็นคนงี่เง่าอย่างนั้นเหรอ
เจ็ดของ เจ้านี่มันก็ใช่ย่อย วันนี้เจ้าจะต้องกอดขาข้าขอร้อง เอาละข้าเป็นเทพเซียนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็จบตอนที่ 66 แล้วนะ วิชาลับเบนไลเซอร์ นะนี่เขาใช้วิชาลับอย่างนั้นเหรอ หนังสือเล่มนั้นกล่าวไว้ว่า ศิลปะการต่อสู้นั้นเป็นการควบคุมพลังงานทางจิตวิญญาณ สายฟ้าบนร่างกายของเขาคือตำแหน่งที่จะควบคุมออร่า ดูท่าจะไม่ยากฮะ อัศนีชีวู เบนไลเซอร์ นี่เจ้านั่นมันหลบอย่างนั้นเหรอ ทำไมเขาถึงมีศิลปะการต่อสู้แบบเดียวกันกับข้าได้ล่ะ ชิกะดู ไอ้เจ้านี่มันจะโจมตีด้วยเท้า ข้าตบตั้งหากละไอ้งั่ง
คุณชายโม่เป็นอะไรไหม นี่เจ้าเป็นใครอย่างนั้นเหรอ มาทุบตีคนอื่นแบบไม่มีคำอธิบายนะ
ก็คงงั้น เป็นไปได้ที่ข้าจะจำคนผิดนะ คงมีเจ้าสักสองคนละที่อยู่ในอาณาจักรสงครามแห่งนี้ และศิลปะการต่อสู้นั่น
พี่หลงทำอะไรอยู่หรอ
เอ๊ะ เรื่องจริงงั้นเหรอ เออ
ซิสเตอร์เขาอยู่ในทีมของเจ้างั้นเหรอ ใช่แล้ว
พี่สาวกับน้องสาว
ปรากฏว่าเจ้าโจมตีพวกเราก่อนเกมจะเริ่ม นี่คือวิธีของเจ้างั้นเหรอ ข้าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่มันโคตรเหมือนกันเลยโว้ย คือว่าแฝดไม่ มันบังเอิญเกินไปแล้ว จบแล้วนี่มันคู่พี่น้องกันจริงๆด้วย นี่ข้าเข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอเนี่ย
คือว่ามันต้องเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแน่ๆ ทำไมไม่คุยกันดีๆ และพยายามปรองดองกันไว้ล่ะ
เข้าใจผิด เจ้านั่นมันต่อยข้าตั้งสองครั้งที่ถนน เจ้าบอกข้าว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด ข้าจะฆ่ามัน ถ้างั้นข้าหลิวซวยขอเอง วันนี้เห็นใครมาแตะต้องลูกพี่ข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าเคยเห็นพี่หลิว แต่แบบนี้มันหมายความว่ายังไง แท้จริงแล้วมันก็เป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิดเท่านั้น ทำไมเจ้าต้องเอากันถึงตายด้วยล่ะ เข้าใจผิด ข้าถูกเขาตีตั้งสองครั้ง ตระกูลหลิวไม่รู้หรอกว่าข้าต้องเสียศักดิ์ศรีมากแค่ไหน จากครอบครัวที่ไม่เป็นที่นิยมไปสู่การดำรงอยู่ที่ไม่สามารถขุ่นเคืองได้ มันคือเขา ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ค่อยมั่นใจเลยนะ ข้าควรพาเจ้าไปดูสักสองกลยุทธ์ไหมล่ะ แต่อย่าถึงขั้นตบตีกันเลยนะ เพราะว่าข้าต้องเข้าไปคุยกับลุงหวางสารในภายหลังนะ โว้ นี่เจ้าน่าทึ่งมากเลยเหรอ พี่หลิว พี่ควรเรียกว่าลุงหวางสาร ข้าไม่นึกเลยว่าท่านจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ก็พอดูได้อะนะ บอส เจ้าเสแสร้งทำเป็นว่าละเอียดถี่ถ้วนเกินไปแล้ว เจ้าไม่ให้ข้าทั้งหมดนี่เหรอ พี่หลิว นี่ท่านพูดติดตลกอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างแท้จริง เราจะจากไปเดี๋ยวนี้เหรอ แม้ว่าผู้อาวุโสจะสามารถฆ่าสองคนนี้ได้ด้วยเศษเสี้ยวพลัง ท้ายที่สุดผู้อาวุโสเองก็เสแสร้งทำเป็นว่าเป็นคนธรรมดาอยู่ดี การฆ่าคนในท้องถนนนี้อาจจะส่งผลต่อการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นข้าเกรงว่าข้าจะอยู่ที่นั่นเพื่อสอนบทเรียนให้กับพวกเขา คือว่าข้าต้องขอโทษท่านเทียนด้วยนะ ที่ทำให้พี่สาวเจ้า
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกไม่มีปัญหา พวกเราเองก็ไปกันเถอะนะ